สาหัสสาหัส
ฟาร์มอยู่นู่นแตกกระจายแล้ว
รุ่นเก่า เก่ากึก <laughs> อ่า ที เอ็กซ์ ครับ เพลาแกนเล็ก เพลาเล็ก ตุ๊กตาเล็ก เก่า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  เดี๋ยวบล็อกมาลองยิงเลย ดูว่าสแลกเป็นไง ค่อนข้างเก่า ถ้าจะไม่ผิดรุ่นนี้น่าจะเป็นตุ่มปะ ต้องถอดน็อตประกับ นี่ครับ เป็น
อ๋อเป็นตุ่มแบบนี้สะดือไม่ต้องใช้นะ
แบบแบบตุ่มไม่ใช่ใช้สะดือ
อ๋อ
รุ่นเก่าเก่าสุด เวลาประกอบไปโคตรยากเลยตัวนี้ ไม่ตรงนี่นะเออ โคตรปวดหัว ต้องค่อยๆเรียง ค่อยๆเรียงนะ จับไม่ตรงกดสแลกไม่ลง ลงไม่ถึงด้วยนะ ไม่ธรรมดานะรุ่นนี้ทำยาก ก็โทษโทษทีครับ เอ่อบนไปหน่อย ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่า เก่ามากนะครับ เป็นรุ่น ที เอ็กซ์ หัวยาว รุ่นแรก รุ่นแรกๆ อาจจะไม่ใช่รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกๆ เห็นว่าอายุประมาณ ห้าหกสิบ ปี แก่กว่าช่างอีกนี่ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็คือตัวตุ๊กตานะครับ แตก ปกติมันจะเป็น เป็นเกลียว มันมีตุ่มมาให้มั้ย อ่า ฝานะครับ มันไม่ใช่เป็นน็อตแบบขันตัวเล็กๆนะครับ มันเป็นฝาเกลียวใหญ่ๆ เดี๋ยวให้ดูครับ ช่างก็มี เหลือเก็บไว้บ้าง ฝาเกลียวใหญ่ๆ มันโบราณ ไม่ได้แบบ เก็บกันจนลืม ของใหม่ก็ไม่มี ของเก่าก็หายาก ร้านค้าไม่มีใครรู้จัก ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอ ทีแรกแจ้งพาวกี้นะครับ ก็ไปหาพาวกี้มาได้แล้ว ตอนนี้ก็หา ตุ๊กตาอีก ตุ๊กตาแตกนะครับเพราะโบกี้ก็สึกเยอะ น่าจะไม่รอด ไหนๆเอามาแล้วก็เดี๋ยวลองถามดูครับ เปลี่ยนเลยไหม ก็น่าจะต้องเปลี่ยนนะ สภาพขนาดนี้ จริงรุ่นนี้มันสามารถแปลง เป็นรุ่นใหญ่กว่านี้อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น เหมือนกับล็อกกี้ใช้ขนาดเพลา ก็จะเป็นรุ่นอ่าของช่างก็จะเรียก เจ ซี เอ็ม เป็นแท่นแท่น เจ ซี เอ็ม นะครับ เห็นบอกลูกค้าต้องการรีบนะก็หาแต่ตัวนี้ยังจะเร็วกว่า ถ้าทำตัวแท่นมันต้อง ถอด ยกเปลี่ยนในตัวคานคานล่างนะครับ ถ้าใช้ไม่ได้นี่ต้องเปลี่ยนถอดก็ยาก ตีออกก็ยาก สมัยก่อนได้ทำกันนานนะ นี่ครับ ตัวแท่นตัวเนี้ย มันจะมีอีกรุ่นหนึ่ง เป็นรุ่นของ Isuzu Isuzu เขาเรียก Isuzu อ่า Isuzu ทั่วไป นะครับ เรียกไม่ถูกเงิน ตัวนี้ของช่างจะเรียก TX แต่ Isuzu TX ที่มันมาเป็นรุ่นเพลาใหญ่หน่อยนึงอ่ะ มันก็มีอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ อย่างที่ว่าครับก็เอาลูกหมากก็แตกนี่ลูกหมาก นี่นี่แกนมัน แกนมัน แป้นตัวนี้สำคัญนะครับลูกสำหรับลูกหมากรุ่นเนี้ย แป้นตัวนี้สำคัญที่สุด สมมุติว่ายางขาดอย่างเงี้ย น็อตฝั่งนี้มันมีไขอยู่ แป้นตัวเนี้ยถ้าหายมันก็จะผุบ ตัวแขนลูกหมากมันก็จะหลุดออกไปข้างหนึ่งเลย ซึ่งอันตราย แต่ถ้าแป้นนี้อยู่ยางขาดมันก็ยังดึงกันไป ดึงไปก่อน แต่ยางขาดพวกนี้ก็ทำให้กินยางครับ มันก็เหมือนลูกหมากร้อยเรานี่แหละที่ว่ายางแตกขาดแล้วมันดึงดึงมันไม่ได้ศูนย์กลางอยู่ตลอด กระชากกรึบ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 มันก็กระชากไม่กลางรูอ่ะมันก็จะทำให้ตัวเสื้อเพลาเนี่ย เป๋ไปเป๋มา ก็จะกินยาง ลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยว ถอดก้านลูกหมากก้านนึงลูกหมากรุ่นนี้ถอดยาก ทำลูกหมากพวกนี้ทำลูกหมากแบบลูกหมากร้อยแบบรุ่นใหม่ดีกว่า ลูกหมากรุ่นนี้มันเป็น taper ตีออกยาก taper ก็คือในรูเนี่ยครับมันเป็น taper เล็กเหมือนหัวจรวดฮะ ตีเข้าตีออกยากมาก ค่อนข้างยาก แล้วยิ่งตัวกลางยังไม่เท่าไหร่เพราะหันหัวเข้าข้างในแล้วตีออก มันด้านในมันกว้าง แต่ตัวข้างหน้าหันหัว ทิ่มเข้ามาที่ยาง ขันน็อตยังยากเลย ตีออกยิ่งลำบาก นี่ครับจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนแขนนี้นี่ ตีออกลำบากหน่อย อย่าหาวิธีนิดนึงครับ เล่นแต่ช่างไปไม่เป็นเลยครับ สแลกนะครับ มันใช้ไม่ได้ ช่างก็เลยเผื่อมา วัดสแลกเท่ากับของเก่า กลายเป็นว่าสแลกเข้าไม่ได้นะครับ แล้วตัวนี้ ตัวเก่าเนี่ยน่าจะล้วงรูมาเพื่อใส่สแลกใหญ่ โอ้ นี่ว่าทำไม ช่างจำได้ว่ามันเป็นสแลก น่าจะเป็นสแลกเล็กขนาดเจ๊ที่ร้านก็ยังบอกว่าเป็นสแลกเล็ก แต่ช่างมาวัดมันเป็นใหญ่ โอ้ เล่นทำมึนเลยนี่ เจียเยอะด้วย แล้วเจียพวกนี้นะครับ ต้องเจียเน้นนอก สมมติว่าเราใส่สแลกเข้าไปนะครับ ถ้าเราเจียกลมทั้งรูเนี่ย มันจะไปเบียดแหนบด้านใน เราต้องเจียเน้น เน้นออกขอบด้านนอก ทั้งสองข้าง ไม่ให้มันมาเบียดเข้าข้างใน ไม่งั้นเวลาใส่เข้าไป มันก็ไปติดแหนบอยู่ดี เราก็ต้องเน้นด้านใน เอ่อ เน้นด้านนอกนะครับ ด้านในเรียกว่าไม่ได้แทบจะไม่เจียเลย เจียก็โดนนิดเดียว เพราะรูมันยังมีเนื้อรูให้นิดหน่อย เสร็จสุดท้ายก็จะต้องมาติดบ่าบนอยู่ดี เพราะว่าตัวขอบบ่าครับ มันจะใส่หัว อ่า หัวน็อต หัวน็อตสแลกมันจะ กว้างกว่า เวลาใส่กลายเป็นว่าบ่ามันกว้าง มันก็จะไปโดนชน ตรงขอบ โอ้ หลายขนาดเหลือเกิน เล่นช่างมึนเลยครับ รุ่นเก่าๆนี่ไม่ได้ทำนานมาก ทำครั้งสุดท้ายเปลี่ยนแกนเพลาไป น่าจะประมาณห้าปี สี่ห้าปี ห้าปีที่แล้วอะประมาณนะครับ ครั้งสุดท้าย คันนี้เคยเปลี่ยนเพลาข้างซ้าย ไปที่รังสิตประมาณสัก สองสาม ปีที่แล้ว อืม คันนี้นะ ช่างจำได้แล้ว เพราะว่าเพลาข้างขวาเล็ก ข้างซ้ายใหญ่ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวดูข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็เป็น อีซู ทั่วไปนะครับ อีซู อ่า อีซู เจ ซี เอ็ม อะไรประมาณนี้ครับ ขนาดเพลาก็จะเท่ากับตัวล็อกเล็ก ตัวล็อกกี้ เป็นอู่ของลูกค้านะครับ ทำ เครื่องทำอะไรไปเล็กๆน้อยๆ นี่ครับ ก็ต้องเจียร์ทั้งสี่รูครับ เออรุ่นนี้ก็ยังมีสองแบบเนาะ มียาวมีสั้นด้วย ใกล้แล้วครับ หน่อยหนึ่งเราได้ไปแล้วรูหนึ่งครับ เมื่อกี้ช่างเจียเองไปแล้วรูหนึ่ง ลองดูเป็นตัวอย่างครับ ใช้ได้ ตอนนี้ก็ ลองอ่าที่เหลือก็เจียอีกสามรูครับ ก็จบ ดูค่อยๆเช็ค ค่อยๆเช็ค ฝนตก พรรษา อ่าจัดแหนบยาก ใช้ได้เลย คือมันเป็นตุ่ม แล้วความที่มันเป็นตุ่มหัวมันสึก พอรูหัวมันสึกแล้วมันก็เลยขยับขยับขยับบางทีไปขี่อยู่ ขี่อยู่บนตุ่มก็มีหมายถึงว่าไม่ตรงตุ่มมันนะครับ ตอนนี้ก็พยายามจัดแหนบ เอาบุกี้เปลี่ยนขึ้นไปแล้วนะครับนั่นตัวเก่า ตัวเก่า ตัวเก่านะครับเอาบุกี้ ช่วงนี้ ภาวนาฝนเต็มตัวแล้วนะครับ บางวันก็แดดร้อนบางวันก็ฝนตก ให้เพื่อนๆระมัดระวังนะครับเป็นหวัด ช่วง รอลมรอลม เป็นอ่าเป็นหวัดช่วงนี้เดี๋ยวแยกกันไม่ออกนะครับระหว่างหวัดกับโควิดเดี๋ยว จะลำบาก ทางเจ๊งบ่นบอกว่าอย่าไปตากฝนไม่รู้จะไม่ตากฝนยังไงเพราะว่าฝนตกนะครับพอดีวันนี้มาอยู่ในอู่ลูกค้าก็ยัง เอาหาร่มมาให้ช่างนะครับช่วย ขอบคุณลูกค้าด้วย ก็เดี๋ยว ขอจบเท่านี้นะครับเดี๋ยวต้องแต่งกันอีกเยอะเลยทีเดียว กว่าจะยก น้ำก็จองท่วม โอ้เมื่อกี้ตกหนักมากครับน้ำท่วมเยอะเลย นอนนอนเปียกน้ำกันอีกแล้ว ต้องมุดเข้ามุดออกนะครับผม เป็นน็อตนะครับ หัวเป็นน็อต น็อตตัวเดียวๆข้างในก็หัวเป็นน็อตตัวเดียวๆเหมือนกันแต่ตัวใหญ่มาก ขนาดตัวมันสัก จำไม่ได้ว่าสี่สิบมิลถึงหรือเปล่าน่าจะประมาณสี่สิบมิลครับตัวตัวมัน เกลียวค่อนข้างจะละเอียดครับไม่ หนึ่งจุดห้า ก็ หนึ่งจุดสองห้า แล้ว
เสื้อผมมาถึงอะไรเดียว
นี่ครับ ตอกให้แน่นนะฮะ แล้วก็ มันมีแผ่นพับล็อกกันน็อตคลายเหมือน เหมือนอ่าน็อตเสื้อเพลาบางรุ่นนะครับ ตอกกันน็อตคลาย อันนี้ก็ จัดให้เต็มครับ
พอไหมครับพี่
เอาอีกหน่อย สักหน่อยหน่อย สักหน่อยสักหน่อย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราพับล็อกน็อตนะครับ กันน็อตคลายออกมา ให้มัน ตัวนี้มันคือมันไม่ต้องใช้แหวนอ่าไม่ต้องใช้แหวนรองนะครับ เพราะว่าไอตัวบูทเนี่ยมันเป็น บูททองเหลืองที่ช่างเอาให้ดูทีแรกนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ดูอีกทีครับ ฝนตก เอ้ย นี่ครับ มันจะเป็นบ่าเนี่ย บ่าเป็นปีก คือกันกันบ่าตัวเนี้ย มันจะกันสึก ครับ ก็ใส่หน้าใส่หลังนะครับผม ครับมีปัญหาโทรปรึกษาหรือโทรสอบถามได้ที่สกุลชัยครับ ดูแลรักษาตัวเองให้ดีครับ ช่วงนี้ ทั้งฝนทั้งโควิดมาพร้อมๆกันก็ขอให้เพื่อนๆระมัดระวังตัวครับ สวัสดีครับ